สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกับอาจารย์กรคุยเรื่องบอลประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมวันนี้วันอาทิตย์บอลเยอะเช่นเคย เราคัดกันมาเน้นๆเลยนะครับ ที่ 5 คู่ละกันวันนี้ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดทีเด็ดหรือทัศนะดีๆที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่ม ใน description เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แจกทีเด็ดฟรีมากมายนะครับ ก่อนบอลเตะไม่กี่ชั่วโมงเนาะ โอเคครับวันนี้บอลค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้มีการแข่งขันหลาย คู่หลายลีกด้วยกันเนาะเริ่มต้นที่คาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะครับเชลซีพบลิเวอร์พูล หรือคู่อื่นๆในลีกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าบุนเดสลีกาลีกเอิงจัดเต็มกันเลยนะครับวันนี้ไปรับชมทัศนะกันได้เลยนะครับผม เอาละครับวันนี้มาเปิดกันที่คู่แรกเลยนะครับศึก EFL ครับนัดชิงชนะเลิศ เตะเวลา 4 ทุ่มบ้านเรานะครับเป็นเชลซี พบลิเวอร์พูลนะครับถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศถ้วยแรกของอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับสถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับค่อนข้างสูสีกันมากเลย ออกไปทางเสมอซะเยอะนะครับเสมอกันไปถึง 7 นัดทางเชลซีชนะได้เพียงแค่ 1 นัดทางลิเวอร์พูลชนะ 2 นัดนะครับแต่ประเด็นอยู่ที่นัดล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลจัดหนักใส่เชลซีไป 4-1 นะครับ โดยคู่นี้นะครับเคยเจอกันในนัดชิงชนะเลิศ EFL คัพมาแล้วนะครับตอนฤดูกาลปี 2021-2022 โดยนัดนั้นเสมอกันที่ 0-0 แล้วทางลิเวอร์พูลก็กำชัยชนะได้ไปในช่วงโดนจุดโทษนะครับผมจำไม่ผิดยิงกันยาวมากเลยนะน่าจะ 10-11 ลูกแล้วก็ คนที่พลาดก็คือ เกป้าของทางเชลซีนะครับทำให้เสียแชมป์ไปในนัดนั้นเนาะนัดนี้เลยจะเป็นนัดล้างตานัดรีแมตช์นะครับจากแมตช์ฤดูกาลนั้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูฟอร์มของทางเชลซีกันบ้าง เชลซีนะครับ10นัดล่าสุดชนะ5เสมอ2แพ้3ฟอร์ม อยู่ในกลางๆเนาะค่อนไปทางกลางตารางด้วยนะครับนัดไหนดีก็ดีใจหายนัดไหนแย่ก็แย่เลยนะครับสำหรับทางเชลซี5นัดหลังสุดแพ้ลิเวอร์พูล4-1 แพ้วูฟแฮมตันคาบ้าน2-4 นะครับแต่เอาชนะเอฟตันวิลล่า3-1 ในศึก FA ครับชนะคริสตัลพาเลซ3-1 ได้นะครับและนัดล่าสุด เสมอแมนซิตี้ได้นะครับ1-1 ดังนั้นจะเห็นว่าฟอร์มจะขึ้นลงๆพอสมควรนะครับสำหรับทางเชลซีนัดไหนดีก็จะดีมากๆเลย ทางลิเวอร์พูลนะครับนับตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปประกาศจะเลิก คุมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ10นัดหลังสุด ชนะถึง 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แพ้นัดเดียวก็คือนัดแพ้อาร์เซนอล3-1 นะครับ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์นัดก่อนหน้านี้ชนะลูตันทาวน์4-1 นะครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 ลิเวอร์พูลชนะเบอร์ลี่3-1 นะครับ ชนะเชลซี 4-1 ชนะนอริชซิตี้5-2 นะครับ เสมอฟูลแลม 1-1 ตรงนี้อยากให้โฟกัสนะครับลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ยิงได้ค่อนข้างเยอะตลอดนะครับ ถ้ายิงแล้วมายาวนะครับ แต่ว่า โอกาสการเสียประตูก็สูงมากนะครับสำหรับเกมรับของลิเวอร์พูลปัจจุบันนี้นะ หันมามองทางฝั่งนักเตะเจ็บของแต่ละทีมนะครับ ทั้ง2ทีมเป็นทีมรวมนักเตะเจ็บก็เลยก็ว่าได้นะครับ ผมจะยกมาแค่บางคนเนาะเชลซีตัวที่ขาดไปก็คือแบบเวลลี่โฟฟาน่าลิสเจมมาคูกูเรยาเตียโกซินวานะครับโรเมโอลาเวียที่ผมยังไม่เห็นฟอร์มเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลขาดค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งอลิสซอน เจอมาติดเทนเลสเดอร์อาโนโซบอสไลนะครับเตียโกโจตาเคอร์ติสโจน บัสเซติกนะครับ แล้วก็ เตียโกคันตันทาร่านะครับ ทีนี้เรามาดู line up ฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์เย่เปโตวิช กองหลังมาโลกุสโต อักเซลดิซาอีเลวีโควิล เบนซิเวลนะครับ กองกลางมอยเซสไซเซโด เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ โคพาลเมอร์ คอนเนอร์กาลาเกอร์ ลาฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็กองหน้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนทาง ลิเวอร์พูลตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลย ผู้รักษาประตูจะเป็นคิวินเคเลเฮอร์ กองหลังเป็นคอนเนอร์แบดลีย์นะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิฟฟันได แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโด ไรอันกาเวนเบิร์ดนะครับ ตัวรุกต้องรอเช็คความฟิตโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ แล้วก็จะเป็นเดวินนูนเยส แล้วก็ลุยดิอาส ด้วยสนนราคานะครับที่ให้ทางลิเวอร์พูลต่อ มาที่ 0.25 นะครับ ไม้กั้นอยู่ที่แค่ปปดังนั้นงานนี้ขอ แอบมองแอบเชียร์ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลน่าจะดูดีกว่ายังเหนือกว่าและมีโอกาสมากกว่าที่จะเก็บชัยใน 90 นาทีได้นะครับเพราะเขากำลังฮึกเหิมช่วงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ คือถ้าได้ยิงแล้วยิงไม่พักเลยด้วยการคว้าชัย 5 จาก 6 เกม สุดท้ายนะครับแพ้แค่อาร์เซนอลนัดเดียวเนาะแล้วก็ยิงถึง 21 ประตูใน 6 นัดหลังสุดนะครับโดยข้อเสียของลิเวอร์พูลคือคลีนชีทน่าจะรักษาได้ยากมากในช่วงนี้นะครับโดยผู้รักษาประตูเป็นมือ 2 เป็นเคเลเฮอร์แต่ว่า แผงรุกยังไว้ใจได้อยู่นะครับในมุมมองของผม แถมในลีกยังเป็นจ่าฝูงนะครับนัดนี้ต้องการชัยชนะถ้วยแชมป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุ้นถ้วยอื่นต่อนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับทางลิเวอร์พูลได้นะครับนัดนี้ถ้าหากให้เชียร์ให้ลุ้นว่ามีใครชนะในนัดนี้ผมคงมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นด้วยสนนราคาที่ว่ามาทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลสำหรับคู่ลิเวอร์พูลพบ เชลซีในศึก EFL ครับนัดชิงชนะเลิศลิเวอร์พูลถือไม้กั้นอยู่ที่ 0.25 ขอเชียร์ไปทางลิเวอร์พูล ลุ้นกินเต็มน่าจะง่ายกว่าเชลซียันเสมอ จัดไป มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ประจำวันนี้นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ ทีมอันดับ 11 ของตารางแข่ง 25 นัดมี 35 คะแนน เปิดโมลินิวสเตเดียมนะครับ ต้อนรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ อันดับสุดท้ายแข่ง 25 นัดมี 13 คะแนน คู่นี้เป็นเพียงคู่เดียวของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูสถิติกันดีกว่า 10 นัดหลังสุดวูฟแฮมตันชนะ 6 นัดนะครับ เสมอ 1 นัด เป็นทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสประมาณ 5 นัดหลังสุดละกัน ฤดูกาลนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันนะครับ 2-1 เป็นนัดแรกที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ 3 คะแนนในพรีเมียร์ลีกรอบนี้ด้วยนะครับผม ย้อนกลับไป 2 ปีก่อนนะครับวูฟแฮมตันชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-0 ใน FA คัพนะครับผม 2 ปีก่อนหน้านั้นตอนที่เชฟฟิลด์ขึ้นชั้นมาได้ก็ วูฟแฮมตันชนะทั้งไปและกลับนะครับ บ้านตัวเอง 1-0 แล้วก็ไปเยือน 2-0 โดยสถิตินะครับ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนละกันวูฟแฮมตัน 10 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ที่ 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 แพ้ 2 นะครับ แต่ว่าในเกม ล้างเหย้าของทางวูฟแฮมตันนะครับแพ้ทั้ง 2 นัดเลยคือแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 2-0 แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-4 นะครับ เกมเยือน กลับเอาชนะได้ทั้ง 3 แมตช์นะครับ ชนะสเปอร์ ชนะเชลซี แล้วก็ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึก FA คัพนะ ส่วนทางทีมเยือนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดช่วงหลังๆนี้ต้องเร่งฟอร์มนิดนึง ถ้ายังไม่อยากตกชั้นนะครับ แต่โอกาสตกชั้นสูงมากนะครับ 10 นัดหลังสุดฟอร์มของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 6 นัดนะครับ โดยนัดล่าสุดแพ้ไบรตันคาบ้าน 5-0 โดยที่ก่อนหน้านั้นชนะลูตันทาวน์ 3-1 นะครับ แพ้แอสตันวิลล่าคาบ้าน 5-0 เช่นเดียวกัน แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 3-2 แล้วก็แพ้ไบรตันในศึก FA คัพ 2-5 นะครับหนักไปทางแพ้มากกว่าชนะนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทีนี้นะครับเรามาดูตัวผู้เล่นของทั้งสองฝั่งเนาะ ทางวูฟนะครับตัวที่จะหมดสิทธิ์ลงเล่นก็คือมาเทสคุนยานะครับมีอาการบาดเจ็บ เพียงคนเดียวนะครับส่วนตัวหลักอยู่กันครบเลยผู้รักษาประตูโซเซชากองหลังแม็กซิมิเลียนคิวแมนเคกดอสันโตติโกเมส กองหลังเนสันเซเมโดมาริโอเลมิน่าซาโกเมสรายานไอ นูรี เปโดเนโตปาโบซาลาเบียแล้วก็กองหน้าน่าจะเป็นฮวางฮีซานนะครับ ส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่อนข้างมีปัญหามากเลยนะครับตอนนี้ ทั้งตัวแบนและตัวเจ็บเป็นกองหลังหมดเลยตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเมสันโฮเกตคริสโตเฟอร์บาแซมจอห์นอีแกน จอชบันด็อกแม็กโลนี่คือตัวหลักของทาง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วเป็นกองหลังทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามเป็นโฟเดริงแฮมนะครับเป็นผู้รักษาประตูอาเนลอาเมดฮอสซิสแจ็คโรบินสันออสตันทัสตี้กองกลางเจเดนโบเกิลกุสตาโวฮาเมอร์วินิซิโอซูซาเบนจามินออสบอร์นยาเซอร์ลาซูรีเจมแม็กอาร์ตี้แล้วก็คาเมลอนอาเชอร์เป็นกองหน้านะครับสำหรับสนนราคาไม้กั้นคู่นี้ออกมาค่อนข้างสูงไปทางเจ้าบ้านเลยนะครับ ทั้งที่ชื่อชั้นโดยรวมไม่ได้ห่างกันมากเนาะออกไม้กั้นไปที่ 1.25 เป็นฝั่งวูฟถือแล้วนะครับ ที่ออกมาสูงขนาดนี้ผมว่าเป็นเพราะ ทางทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มค่อนข้างบูมากเลยนะครับช่วงหลังๆคือถ้าโดนมีไหลแน่นอนครับนัดล่าสุดก็แพ้ไบรตัน5-0ไปนะครับ วูฟเป็นต่อพอสมควรถึงแม้ในช่วง2นัด ล่าสุดในบ้านจะแพ้นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เจอทีมบ๊วยยังไงหมาป่าวูฟแฮมตันก็ต้องเอาครับเอาอยู่แน่นอนจากดับคู่ล้างบ๊วยของตารางแถม ในเกมเยือนแพ้ถึง7จาก11นัดล่าสุดนะครับผม ดังนั้นวูฟไม่น่าจะหลุดยาวที่ ฟอร์มในบ้านแย่2นัดนะครับนัดนี้คาดว่ายังไงน่าจะใช้เรียกความมั่นใจมีการ ชนะแน่นอนอยู่ที่ว่าจะได้ลูก2หรือไม่ โดยอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ไปต่อเจ้าบ้าน 1.25 ลุ้นอย่างน้อยๆเสียครึ่งหรือกินเต็มน่าจะได้ลุ้นง่ายกว่า ทีมเยือนไม่โดนยิง ดังนั้นเชียร์วูฟครับผม จัดไป มาต่อกันที่คู่ที่3ประจำวันนี้นะครับทางผมขอจิ้มไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมอันดับ1แข่ง22นัดมี53คะแนนเปิดปาร์คเดอแปงนะครับต้อนรับแรนส์ทีมอันดับ7แข่ง22นัดมี34คะแนนนะครับ คู่นี้นะครับ สนนไม้กั้นออกมาทางปารีสแซงต์แชร์กแมงถือที่1นะครับแล้วก็ไหลไปแล้ว 1.25 เรียบร้อย โดยสถิติการพบกัน10นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะ4เสมอ2แรนชนะ4นัดนะครับ โดยนัดล่าสุดถ้าเป็นฤดูกาลนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปชนะในเกมเยือน3-1นะครับผม ส่วนฤดูกาลที่แล้วนะครับแรนชนะทั้งไปกับในเกมเยือน2-0และ เกมเหย้า1-0นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมดีกว่าตอนนี้ เท่าที่ผมดูนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบ้าน ฟอร์มค่อนข้างดุเลยนะครับ10นัดล่าสุดชนะไปถึง9เสมอเพียงแค่นัดเดียวนะครับนัดที่เสมอแบรส แต่อันนี้ก็ตั้งแต่29มกราแล้วนะครับผม5นัดหลังสุดชนะรวด เลยนะครับนัดก่อนหน้านี้ชนะน้อง2-0ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เอาชนะเรอัลโซเซียดาดนัดแรกไปได้2-0นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะลิว 3-1 แล้วก็ชนะแบรสในศึก บอลถ้วยนะครับ3-1ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าฟอร์มค่อนข้างดุนะครับยิงได้อย่างต่ำ10นัดหลังสุด2ลูกขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ โดยสนนราคาไม้กั้นนี่ถ้าเกิดเป็นนัดที่ชนะนี่ยังไงก็ข้ามได้เกือบจะชัวร์เลยนะครับ ไม่ก็หลุดเจ้าแค่นั้นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างแลนซ์10นัดหลังสุดชนะ8เสมอ1แพ้1ฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับผม โดยเฉพาะแรนส์เนี่ย แพ้เพียงแค่นัดเดียว นะครับแพ้ให้กับ AC มิลาน3-2 ซึ่งนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มดีมากครับชนะ AC มิลานได้3-2 แต่ว่าด้วย ผลประตูรวมแล้วก็ตกรอบเหมือนเดิมนะครับ ฟอร์มก่อนหน้านี้ก็ชนะแก่โมฟุต 3-1 นะครับชนะเลออัพ 1-0 ชนะโซโซ 6-1 คู่นี้ฟอร์มดีทั้งคู่มาเจอกันเลยนะครับ แต่ว่าบ้านใครบ้านมันเนาะ ผมคิดว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงค่อนข้างได้เปรียบกว่าทีนี้เรามาดู line up ของทั้งสองทีมดีกว่า ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับปารีส ผู้รักษาประตูเป็นเจียนจิดอนารุมมากองหลังลูคัสเฮอร์นันเดสดานิโอเปเรล่ามาควินยอสอัคชาร์ฮาคิมีกองกลางเป็นวิตินยามาริโอลูกาเต้แซกอาเมรีนะครับกองหน้าตัวรุกจะเป็นบาโคล่าคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็อุสมานเดมเบเล่ ส่วนทางทีมเยือนนะครับแรนส์ผู้เล่นตามคาดเป็นสตีฟมองนองดาอาริดูไซวูอวาเมดโอมารีอาตูเตอาเต้อาเดียนทุฟแฟ เบนจามินบูชิโดบัฟติสซานตามาเรีย ลูโดวิกบลัสมาแตงเทริเย่กองหน้าเป็นอาร์โนกามูลิโดกับอาเมนกูอิลี่นะครับผม ชื่อชั้นค่อนข้างห่างกันในหลายตำแหน่งนะครับ ผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่านั่งเชียร์พอสมควรนะครับน่าจะสู้กันสนุกเพราะเป็นการเจอของทีม2ทีมใหญ่ และผลงานกำลัง ดีกันทั้งคู่เลยนะครับชนะ9นัดกับชนะ8นัดหลังสุดเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานและชื่อของ PSG น่าจะเหนือกว่ามีหนำซ้ำเล่นในบ้านด้วยนะครับทางแลนเพิ่งจัดเต็มกับเกมยุโรปนัด AC มิลานมาเนาะ แน่นอนว่าอาการล้าสะสมมีแน่นอนครับดังนั้นเกมนี้อาจารย์กรคุยเรื่องบอลแนะนำให้เชียร์ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเจ้าบ้าน น่าจะได้ลุ้นกว่าที่ไม้กัน 1.25 แถมสกอร์อาจจะสูงได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ แนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับ จัดไป เรามาต่อกันที่คู่ที่ 4 ประจำวันนี้นะครับ เป็นศึกบุนเดสลีกาเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 4 ของตารางคะแนนเตะ 22 นัดมี 41 คะแนนนะครับ เปิดรังซิกแนลพาร์คนะครับต้อนรับฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับ 10 ของตารางแข่ง 22 นัดมี 27 คะแนนนะครับผม คู่นี้สนนราคาไม้กั้นที่เจ้าบ้านถืออยู่ที่ 1.25 นะครับ โดย 10 นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะ 7 นัดเสมอ 1 เป็นฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 นัดนะครับโดยฮอฟเฟนไฮม์ชนะดอร์ทมุนด์ได้ต้องย้อนกลับไป ถึงปี 2020 เลยนะครับในฤดูกาลนี้พบกัน 2 นัดแล้วนะครับในศึกบอลลีก 1 ครั้งดอร์ทมุนด์ เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้3-1 และในศึกบอลถ้วยเดเบโปคาว ดอร์ทมุนด์เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ 1-0 นะครับ ทีนี้เรามาดูสถิติของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์10 นัดหลังสุดละกัน 10 นัดหลังสุดฟอร์มนะครับ ชนะ 4 เสมอ 6 ไม่แพ้เลย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ 5 นัดหลังสุดพอนะครับ ชนะ 2 เสมอถึง 3 นัด โดยนัดล่าสุดเสมอ PSV Eindhoven ในบอลยุโรปนะครับ โดยฟอร์มโดยรวมก่อนหน้านี้นะครับ เสมอวอล์ฟบวก1-1 ชนะไฟบวก 3-0 นะครับ ไปเยือนไฮเดนเฮมเสมอ0-0 แล้วก็ ชนะโบคุม3-1 นะครับ ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างดีนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ ส่วนทางทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะเพียงแค่นัดเดียว เสมอถึง 4 แพ้ 5 นัดนะครับ ชนะนัดล่าสุดนี่ต้องย้อนกลับไป 10 นัดที่แล้วเลยนะครับ ชนะโบคุม3-1 ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วเนาะ ทีนี้ 5 นัดหลังสุดจะแพ้ 2 นัดเสมอ 3 นัดล่าสุดแพ้ยูเนียนเบอร์ลิน1-0 นะครับ เสมอ 3 นัดติดกันเลยกับโคโลนบวกแล้วก็ไฮเดนแฮมนะครับ แล้วก็แพ้ไฟบวก3-2 สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทางฮอฟเฟนไฮม์ไม่ชนะใครเลยมา 8 นัดอย่างเป็นทางการนะครับผม จะเป็นนัดที่ 9 หรือไม่ต้องมาดูกันนัดนี้กันนะครับ ทีนี้เรามาดู line up ฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างดีกว่าดอร์ทมุนด์ ทีนี้เรามาดู line up ฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซานเดอร์เมเยอร์ กองหลังยูเอนไลเออร์ซัน มัสฮุมเมล นิโก้ซอเตอร์เบต เอียนมัตเซน กองกลาง มาเซล ซาบิเซอร์ เอมเรซาน แผงรุกนะครับจะเป็นเจดอนซันโช มาโกรอยส์ ยูเลียนบัน แล้วก็ดิวคลาสฟูครุก ค่อนข้างที่จะ full team นะครับสำหรับเจ้าบ้าน ส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นัดล่าสุดเพิ่งแพ้ยูเนียนเบอร์ลินคาบ้านมา0-1 นะครับ รายชื่อ 11 นักเตะตามคาดเป็นโอลิเวอร์ บาวมัน โอซานคาบัก ฟอเรนกิลิส จูดบรูค ปาเวล คาเดราเบก อูมุตทูอุมซู อันสตอนสตัก โรเบิร์ต สตอร์ก แผงรุกจะเป็นอังเดรคามาริช วอลเวกฮอสนะครับ แล้วก็มักซิมิเลียนไบเออร์ ดอร์ทมุนด์อาจจะเสมอมา 2 นัดติด แต่ก็ไม่แพ้ใครในลีกต่อเนื่องมา 8 นัดนะครับ ชนะถึง 4 กดไป 13 ลูก ทั้งยังฟาดชัยในบ้านติดต่อกันมา 2 แมตช์รวมกันครึ่งโหลเสียแค่ลูกเดียวนะครับ นัดล่าสุดชนะไฟบวกทีมอันดับ 8 3-0 ฉะนั้นกลับมาเฝ้ารังค่อนข้างที่จะ มั่นใจพอสมควรนะครับ ที่เจอทีมอันดับ 10 อย่างฮอฟเฟนไฮม์ที่ 8 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ ประกอบกับ สถิติที่ค่อนข้างย่ำแย่ของทางฝั่งทีมเยือนนะครับด้วยสนนราคาที่เปิดมาที่ไม้กั้น 1 นะครับ แนะนำไม่ถือเจ้าบ้านทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะได้ลุ้นกว่า ดังนั้นคู่นี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับฮอฟเฟนไฮม์ทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านได้ลุ้นชัยชนะแน่นอน เม็ด 2 มาตอนไหน ค่อยว่ากัน จัดไป มาต่อที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ย้ายไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนบ้างละกัน เรอัลมาดริดเจ้าบ้านทีมอันดับ1ตารางคะแนนนะครับเตะ 25 นัดมี 62 คะแนน ฟอร์มดีมากเลย เปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวต้อนรับทีมอันดับ 15 เซบีย่านะครับ แข่ง 25 นัดมี 24 คะแนน เซบีย่าปีนี้ค่อนข้างฟอร์มหลุดเลยทีเดียว นะครับ สถิติการพบกันหลังสุด 10 นัดของคู่นี้นะครับ เรอัลมาดริดชนะถึง 8 เสมอแค่ 2 นัดทางเซบีย่าไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับผม โดยฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว 1 นัดนะครับ เสมอ1-1 ย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วนะครับเรอัลมาดริดชนะทั้งไปและกลับ ได้เลยนะครับจะไปในเกมเยือน2-1 แล้วก็เกมเหย้า3-1 นะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์มช่วง 10 นัดหลังสุดของแต่ละทีมกันเนาะเริ่มต้นที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริด 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 4 ไม่แพ้เลยนะครับ โดยนัดล่าสุดทำได้แค่เพียงเสมอราโยบาเยกาโน่1-1 นะครับผม ส่วนแมตช์ก่อนหน้าก็ชนะอาร์เบไลซิกในแชมเปี้ยนลีก1-0 นะครับ ชนะคิโรนา4-0 เสมอแอตเลติโกมาดริด1-1 แล้วก็ชนะเคตาเฟ่2-0 ในเกมเยือนนะครับ จะเห็นได้ว่าฟอร์มค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่ามาสะดุดนัดล่าสุดที่เจอกับราโยบาเยกาโน่เนาะดังนั้นนัดนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องเรียกความมั่นใจพอสมควรนะครับสำหรับทางเรอัลมาดริดนี้เรามาดูทางเซบีย่านะครับ ทีมเยือน 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ โดยโฟกัสไปประมาณ 5 นัดหลังสุดละกัน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดนะครับ ฟอร์มค่อนข้างกลับมาโอเคเนาะและล่าสุดเสมอบาเลนเซีย0-0 นะครับ แล้วก็ชนะแอตเลติโกมาดริด1-0 ไปเยือนราโยบาเยกาโนชนะ 2-1 เสมอโอซาซูน่า1-1 นะครับ แล้วก็แพ้แอตเลติโกมาดริด1-0 ในศึกสเปนิชครับ ทีนี้ line up ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ตัวที่ขาดสำหรับเรอัลมาดริดก็คือดานิเอล กาบาคาว เอดูอาโด คามาวิงกานะครับ ที่ติดโทษแบนเนาะแล้วก็ตัวเจ็บมีตัวหลักๆเลยนะครับ ก็คือมินจูดบิลลิงแฮม แล้วก็อาราบา อันโตนิโอ โรดิเกอร์ด้วยนะครับฉะนั้นแผง line up ตัวจริงจะน่าจะเป็นอังเดลูนิน โลคัสบาสเกต โอเลเองซัวเมนี่ นาโช ฟากองเบนดี้ เฟเดริโก บันเบเด โทนี่ โครส บาฮิมดิอาส ลูก้า โมดิส บวกตัวรุกโรนิโก้ แล้วก็วินิซิอุส จูเนียร์นะครับผม ส่วนทางทีมเยือนเซบีย่าไม่สามารถใช้งานกองตีเนซู มาเซา กิเกซาลาสได้นะครับ เอริก ลาเมล่าด้วย แล้วก็ลูคัส โอคัมโปสนะครับ ตัวทีเด็ดเลย ดังนั้น line up น่าจะเป็นอองยานนีลัน เป็นผู้รักษาประตูนะครับ โลอิกบันเด เซริโอ ลามอส กิเกซาลาส เคซุสนาบาส บูบาการี ซูมาเล่ โอลิเบ ตอเรส ชิวิลโซ มาโกส อาคุนยา อิซัต โลโมเล่ แล้วก็ยูเซฟ เอ็นเนเซรีนะครับ โดยทัศนะของคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดมีจุดขายตรงเกมเหย้าเนี่ยค่อนข้างแข็งในบ้านอยู่แล้ว เก็บชัยชนะ 10 นัดจาก 12 นัดที่ผ่านมาในลาลิก้ายิงรวม 31 ลูก ฉะนั้นกลับมาเฝ้ารังนี่ยังไงก็การันตีน่าจะมีชัยชนะได้ไม่ยากนะครับ ถึงแม้มีตัวบาดเจ็บบ้าง แถมมาดริดโฟกัส 3 แชมป์เพื่อลุ้นแชมป์นะครับ เพื่อฉีกหนี ทีมคู่แข่งอีก นอกจากนั้นเซบีย่าเจ๊งชัยออกจากสังเวียนนี้ 4-5 นัดหลังสุด ซึ่ง อาจารย์ก่อนคุยเรื่องบอลแนะนำว่าให้ไปตามเจ้าบ้านน่าจะได้ลุ้นกว่า นะครับ ด้วยสนนราคาไม้ก้านที่ 1.5 รอลุ้นไม้ 2 กินเต็ม วันนี้เป็นวันของบอลต่อนะครับ จัดไป
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทัศนะประจำวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ บอลหลายคู่มากเลยนะครับ ให้ร่วมชมร่วมเชียร์กันนะครับผมยังไงก็ถ้าถูกใจเห็นด้วย มีความคิดไปทางเดียวกันก็ตามกันไปได้ มีความเห็นแตกต่างไม่ว่ากัน สามารถแชร์ทัศนะและแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากอาจารย์กรคุยเรื่องบอล อย่างนี้ทุกๆวัน พบกันใหม่วันหน้า